ครับ สวัสดีครับ นี่ชมบรรยากาศก่อนปล่อยงัวสิพาไปเบิ่งเขาก่อนครับนะ ก่อนสิไปเบิ่งเขากะ เบิ่ง สภาพงัวเขาก่อนเฮาอ่ะงัวเป็นหลัก อันนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ สำหรับแม่สีทองกับลูกครับกับมีโชคนะ จาก ศักดิ์สิทธิ์เป็นมีโชคครับนะตาม FC เพิ่นให้มา ก็ ซื้อดีครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นคอกครับคอกของเพิ่นอยู่แล้ว อยู่ในคอกนี่ก็ กองแกบนี่เผานี่ก็ เผาไรยุ่งตั้งเมื่อคืนครับนะก็บ่ได้ดับก็ยังสีเลยเอา ใส่ต่อไป เดี๋ยวจังน้อยเพิ่นอาจจะมาดับครับ นี่ครับ พอเขาก็เห็นกันดูเนาะ เบิ่ง จักหน่อย เจอกับ ทางในก็เป็นปานแดง บ่ได้ใส่กระดิ่งครับมื้อนี้ก็คือสิบ่ได้ใส่ครับเนี่ยแต่พอปล่อยแล้วเดี๋ยวไปเบิ่ง หน้าก่อนจักหน่อยแล้วก็ กลับมาเตรียมตัวแล้วก็ปล่อยไปเลี้ยงครับ ครับนี่ก็ใส่แก้วแล้วก็ยังลมอยู่ครับ ประมาณนี้แหละครับเนาะ ประมาณนี้จักหน่อย ก็ สำหรับ สีทองก็อยู่ด้านนอกพุ่นละครับสีทองกันไว้ ครับสีทองอยู่ด้านนี้ครับนะ ส่วนหญ้าลมหนาวพัดวีวีครับ ฟางก่อนก็จะหมดแล้วครับนะ ก็จะทันอยู่ครับน่าจะทันนะฮะ ประมาณสิ้นเดือนนี้ก็คงจะได้ เลี้ยงกัน แต่ เกี่ยวหญ้ามานี่สีทองไปลุยแล้วครับในศอก ลุยไปแล้วนี่ กันไว้ครับสองล็อกครับนี่ล็อกบนครับ ล็อกล่างก็จะเป็น งานนางานหญ้า นี่ก็จะเป็นกองดินเอาไว้ ถ้าใส่ตรงนี้ครับ ขอกฟางครับ สีทองเขาก็กิน นี่นะครับ หากินหญ้าเองลื้อกินเองครับเนาะบ่ได้เอาให้ครับเพิ่นกินจังซี่แหละครับนะ สิดูดกินเอามันจังสิสดกว่าล่ะครับเพิ่นมักลักษณะนี้ครับเนาะ แกะให้ก็ เหี่ยวครับทิ่ม เหี่ยวทิ่ม มุดกินนี่มาคักครับนะของสอบ ของเก่าบ่ทันหมด ครับ ลูกก็กินนมแน่ล่ะครับนะแต่ถ้าฟังทางนี้กินบ่ค่อยได้ครับ แม่เพิ่นก็บ่ให้กินปานใด ของเก่าก็มีครับนี่เกี่ยวมาเมื่อวาน แต่เพิ่น บ่กินมาครับบ่มักกินแบบว่า อันเก่าก็บ่กินครับเลือกกินได้ครับเพิ่น มีโชคเฮาครับ ศักดิ์สิทธิ์มีโชคนี่ครับของเก่าเมื่อวานครับนี่ ก็บ่ได้แก่ปานใดครับพอดีๆเนี่ยครับอ่อนอยู่เด้ครับ บ่กินครับ เอาให้บ่กินครับออกมาไว้นี่ก่อน เพิ่นบ่กินก็จะเอาไปใส่คอกครับ ใส่คอกให้ พวกในคอกกิน นี่ก็มีโชคครับมีโชค นะครับนั่นน่าครับ มีโชควันนี้ได้มีโชคครับทักทายเนาะ ทักทาย FC ว่ามีโชคไหม โอ้ยครับ วันนี้วันที่เท่าใดเนาะ21 22ไม่มีโชคเข้าออกวันที่เท่าใดเนาะ10เท่าใดมีโชค เก่า เป็นจังไดอ้าวตกใจปะ <laughs> ตกใจครับ นมนี่มันกินบ่ค่อยได้ครับ ดูดบ่ได้แม่จะบ่ให้ดูด ตำไปตำไป ตำตำ ตำ ฟังนี่กิน หัวใหญ่ล่ะครับนั่น ลูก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  ลูกลูกลูก ลูก มีท้องลูก อย่าไปกันนะอย่าไปพุ่นแม่สิเตะ มันก็น่ะมันคือบ่ออก บ่ออกครับ โอ้นี่บ่ออก คนจับบ่เป็นหยังครับนะ คนจับบ่เป็นหยังแต่ว่า ถ้า ลูกเพิ่นบ่ได้เพิ่นเตะครับเนาะ แต่ว่าก็บ่มีน้ำครับนะ ท่านใดพอ ทราบ ว่าต้องเฮ็ดจั่งใด บอกแอดมินมาแหน่นะครับเนาะ บอกแอดมินมาแหน่สิได้ เฮ็ดครับเพราะว่ามีฝั่งนี้อันเดียวครับนะที่บ่ทันได้ กินมั้งครับลูกดูดบ่ได้เลยเพิ่นเตะนำ ลูกได้3หัวครับเนาะ กะ ฟางเหลือส่ำนี้แหละครับเนาะ ฟางเหลือส่ำนี้ เหลือ ประมาณแถวสองแถวนี่ครับนะ น้ำฝนครับนี่ให้งัวกินให้ เลี้ยงหอยก็ใส่น้ำตัวนี้ครับเนาะแล้วก็สวนหญ้า สวนหญ้ากลาง สวนหญ้าแรก สวนหญ้ากลางสวนหญ้าสองสวนหญ้าบนอยู่ด้านบนครับเนาะ สวนหญ้า อยู่หลังของหมูหลังของงัวครับด้านบน ครับสภาพ บรรยากาศโดยรอบนะครับนะเต็มที่กันเลย เราจะพาออกไปเบื้องหน้ากันครับมันก็ออกไปนี่ครับ ไปเขาเคี้ยวขจีแล้วโอ้ย ทุ่งรวงทองแล้วเคี้ยวขจีครับนี่ครับ แปลงหญ้าก็เอาลงมาสองมือแล้วครับเนาะสีทองลงมาลุยแต่ก็เป็นห้อย แต่ดินบ่ทันแข็งครับบ่ทันแห้งดี บ่ทันได้ เอาไว้ถ้า จำเป็นครับ กับ เพิ่นออกลูกออกหยังเนี่ยเอามาปล่อยครับนะ ส่วนล่าง ส่วนนี้ปลูกแพงโกลา สู่หญ้าบ้านบ่ได้ครับ นี่ก็เป็นแพงโกลาแปลง แรกๆครับนะ แรกๆที่เอามาลองปลูกครับนี่ สู้ หญ้าพื้นบ้านบ่ได้ครับเนาะ นี่ครับ ตอเพิ่นครับ นี่ ได้ส่ำนี้ครับ หญ้าพื้นบ้านแข็งแรงกว่าแล้วก็เบียดแพงโกลาได้ครับเนาะ นอกจากว่าจะไถแบบหว่านแพงโกลาล้วนๆครับนะ ไถหว่านแพงโกลาล้วนๆอาจจะได้ครับแต่ว่า แอดมินว่ามันบ่ทนครับนะแพงโกลา สำหรับพื้นที่นี้ครับนะสู้หญ้าพื้นบ้าน ตรงนี้บ่ได้ตรงนี้ก็เลยต้อง เป็น หญ้าพื้นบ้านแปลงหญ้าพื้นบ้านปกติครับเนาะลงแพงโกลาแล้วลงนี่เปียลงกินนี่แล้ว เนี่ยกองนี่เปียครับกอง หญ้าหวานอิสราเอลนี่เปียแค่ เศษซากบ่ผ่านครับเนาะ จะต้องใส่หญ้าพื้นบ้านตัวนี้หญ้าเครือพื้นบ้านเท่านี้ละแล้วก็ นี่ครับ แปลง โอ้หน้าครับนี่หน้าครับนี่ล้อมรอบไปแล้ว หน้าเป็นทุ่งรวงทองแล้วครับนะสุกแล้วเขาสุกแล้ว นะครับก็ว่าจะพาย่างไปเบิ่งคือ สิไปบ่นอจักหน่อย อาจจะเดินไปจักหน่อยเนาะ นี่ครับนี่เพิ่นกา เกี่ยวออกก่อนครับนะมันล่มครับเขาล่มแช่น้ำปีนี้น้ำ มาเรื่อยๆครับ น้ำมาเรื่อยๆเฮ็ดให้ เขานี่ เกี่ยวยากครับ แช่น้ำนี่เกี่ยวบ่ค่อยได้นะครับถ้าน้ำหลายนี่ เฮ็ดให้ เวลารถแล่นเป็นคลื่นครับเป็นคลื่นแล้วก็ เขาก็ล้มลงไป รถเกี่ยวก็เกี่ยวบ่ได้ครับ นะ ท้ายก็บ่ได้หยังครับ เป็นไปได้ลักษณะนี้ให้เกี่ยวมือนะครับเนาะแต่ว่ามัน หลายอย่างครับแบบว่า พื้นบ้านเฮามัน จังอยู่เรือนแอดมินนี่ก็ อยู่บ้านแอดมินก็ ธุรกิจหลายอย่างพันล้านเกินไป <laughs> ธุรกิจหลายเกินไปครับบ่มีไผว่างปานใด ก็เลยต้องใช้รถเกี่ยวครับเสร็จเร็วเอาไปตาก ตัวนี้เป็นข้าวมะลิกขครับก15นะข้าวมะลิดอ นะครับออกรวงก่อน หมู่ หนี ตัวนี้เป็นข้าวที่หนีข้าวนกได้ครับหนีข้าว ปนได้ ประมาณหนึ่งครับเนาะข้าวกขเพราะเพิ่นจะออกรวงเร็วถอกเร็วกว่า สุกเร็ว แล้วก็ ข้าวมะลิเนี่ยครับแปลงด้านข้างนะเอาพื้นบ้านบ่ทันได้แก่มันก็เกี่ยวมามันก็เป็นเม็ด เวลาไปสีไปคัดก็ สามารถที่ แยก ครับแยกข้าว ปนออกได้ครับ ข้าวนก เดี๋ยวพาไปดูข้าวนกครับ ใกล้ๆนี่ครับข้าวที่ยาวครับเม็ดสั้นๆมีหางครับ เป็นข้าวนก นะ จะชอบมาปนครับเป็นข้าวแดงครับนะต้นสูงๆครับนั่น แนมไปเห็นต้นสูง เป็นข้าวแดงชอบมาปนครับ เวลา ถ้าเอาไปขายโรงสีนะครับนี่หลายอยู่ครับนี่ เอาไปขายโรงสีจะเป็นเม็ดแดงครับเวลาสีขัดออกมาเป็นเม็ดแดง เป็นข้าวปนครับ มีหางครับข้าวนกเม็ดป้อมๆคือข้าวเจ้าน้อยครับคือข้าว ประมาณข้าว ญี่ปุ่นข้าวอิหยัง ครับข้าวเม็ด สั้นๆครับนะ สั้นๆมีหาง แล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปรอเบิ่งนี่ครับ ด้านข้างนี่เป็นข้าวมะลิ ทั่วไปเนาะ ข้าวเจ้ามะลิ ข้าวหอมมะลิทั่วไปครับ นี่ข้าวหอมมะลิทั่วไปจะออกช้ากว่าครับนะ ถ้าเป็นมะลิดอกข15ข้าวหอมมะลิกข15ครับกับข้าวหอมมะลิคือกันครับเนาะแต่ จะออกรวงก่อนส่วนมากก็จะเอิ้นข้าวดอครับข้าวกขข้าวมะลิดอ มาเบิ่งไกลๆกันครับ มาเบิ่งข้าวนกครับ นี่ข้าวนกครับ อ้าว ข้าวนกเขามีหางครับอึ๊บ นี่ครับ จะเป็นอึ๊บใกล้ๆนี่ต้องกดกล้องครับปีดมาบ่ อึ๊บได้บ่ครับ นี่ครับ จะเป็นข้าวที่มีหางยาวครับ ลำต้นจะสูง จะเป็นพืชเป็นข้าวที่ทนแล้วก็ เจริญพันธุ์ได้ดีกว่าข้าวทั่วๆไปครับ ข้าวนกนี่ครับ ต้นสูงเม็ด ป้อม มีหาง แตกต่างจากข้าวมะลิครับ นี่ข้าวมะลิ ข้าวมะลินะครับนะ ข้าวมะลิกข15มะลิกข ครับ กขนี่จะเม็ดยาวกว่า มะลิทั่วไปครับเม็ดจอยเม็ดยาวกว่าจักหน่อยครับเนาะ เอาคืนภาพกันปึ๊บนี่ครับ ลำต้นเพิ่นจะสูงครับ สูงท่วม คือสูงนี่ ก็สิสูงก็มีปัจจัยคือ เพิ่นกำลังสอดครับสอด น้ำหนึ่ง ของกขกลมครับกขกลมมันก็เลยสอดก็เลยสั้นเนี่ยเห็นเป็นสูงครับ แต่ โดยธรรมชาติมันก็ลำใหญ่นำครับต้นสมบูรณ์ใหญ่เห็นบ่ครับ เทิงเขานก เนี่ยไปไกลๆเขานกไปกับเขาเขียวๆนั่นสูงๆนั่น เป็นเขามะลิ ธรรมดาครับ มะลิปนกันบ่เป็นหยังครับ นะเพียงแต่ปัญหาของเพิ่นคือเพิ่นจะออกรวงบ่ทอหมู่สุกบ่ทันเพื่อนแค่นั้นเองครับถ้ามะลิทั่วมะลิกับมะลิดอ สุกบ่ทันกันซื่อๆครับก็จะเป็นเขาลีบเขาเม็ดเขียวซื่อๆครับปนกันได้อยู่ครับนะ ปนกันได้อยู่แต่ผลผลิตอาจจะบ่เต็มที่ครับอาจจะมีเขาปนเป็นเม็ดเขียว เวลาไปตากไปลงสีก็ เป็นเขา อาจจะเป็นเขาลีบได้ครับนะ เพราะว่าเม็ดเพิ่นบ่เต็มบ่ทันกันแต่ถ้าเป็นเขานก นี่ ปัญหาครับปัญหา เขานกเขาแดงครับมีเขาแดงอีกครับเม็ดสั้นๆครับคือเขาเจ้าน้อยครับเนาะ เขาแดงนั่นเขาแดงครับนั่น เขาแดงเม็ดสั้นคือกันแต่บ่มีหางครับ คล้ายๆข้าวเหนียวกันล่ะครับนะ ข้าวเหนียวก็จะเม็ด สั้นคือกัน ข้าวเหนียวก็มีหลายพันธุ์คือกันเนาะข้าวอีลายเม็ดสั้นบ่มีหางอันนี้ข้าวแดงกับเม็ดสั้นบ่มีหางครับ เขาครับ ครับก็ บ่ทันกันครับเขาล่มก็มีครับพุ่นสุกก่อนแล้วครับขอบเอิ้นเขาขอบครับพุ่นล่มแล้ว นะฮะเขียวๆนี่จะเป็นข้าวมะลิทั่วไปครับแต่ข้าวมะลิดอของแอดมินนี่โล่งสองหน้าครับเนาะ นี่ครับ พุ่นครับ สุก เกือบหมดแล้วครับ ถ้าตัวใดสมบูรณ์ก็สุกเกือบหมดครับ แล้วก็ พอเกี่ยวแล้วล่ะครับเนาะ แต่ ปัญหาอยู่ตรงที่ รถเกี่ยวครับนะรอรถเกี่ยว ถ้าเกี่ยวมือ ก็มันบ่แล้วครับเกี่ยวมือมันบ่แล้วต้องไปเก็บไปตากแต่ข้อดีคือได้ผลผลิต แทบสิ 90% ครับเนาะ บ่มีเหี่ยครับเหี่ยน้อยๆครับเนาะเกี่ยวกับการ เกี่ยวเครื่องนะครับ มันบ่คุ้มกัน อันนี้ก็หน้าข้างๆก็เป็นมะลิทั่วไปครับอย่างหางเขียวๆครับเนี่ยไปเขียวๆนี่ก็จะเป็นมะลิเนาะมะลิกับ มะลิกับ ข้าวนกข้าว ข้าวป่นนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ปุ้ยถึงงัวแน่เขาแน่ครับเนาะ มา เบิ่งหน้ากันจักหน่อยอาจจะภายในอาทิตย์นี้ต้องได้เกี่ยวครับเนาะ บ่เกี่ยวบ่ได้แล้ว รถก็ยังซ่อมอยู่ใกล้ๆนี่แหละ รถเกี่ยวบ่อึดหรอกครับแต่ว่าก็คือว่า ต้องใส่คันที่ เพิ่นเคยใส่นะครับเนาะ ก็เลยต้องรอเพิ่นซ่อมอยู่ใกล้แล้วล่ะครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่คาดหวังว่าจะได้ลงเกี่ยวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนครับเนาะอาจจะไปเตรียมพร้อมไปเลี้ยงงัวแล้วหญ้าก็เกี่ยวมาให้งัวแม่ลูกอ่อนแล้ว ก็ ห่อข้าวห่อน้ำนะครับปล่อย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับเนาะ คลิปหน้าครับพ้อกันใหม่คือเก่าคลิปนี้สวัสดีครับผมขอบคุณครับ